สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Garry's Mod กันอีกแล้วนะคะวู้ฮู้ก็โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมีตัวละคร Trevor Henderson ตัวไหนนะคะ มา fighting กันอีกบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่นกันเลยจ้า โอเค แล้วตัวละครตัวแรกนะคะ ที่เราจะเลือกมาดวลกันเนี่ยเขาก็คือสาวน้อย Cartoon Cat นั่นเอง ซึ่ง Cartoon Cat ตัวนี้มันก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ เอ้ย <laughs> การ์ตูนแคทที่เป็นผู้หญิงดูดีน่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักเชียวดูสิใส่กระโปรงด้วย
เออใส่กระโปรงตัวดำเมี่ยมไหม
เออแต่พี่เคนว่าหน้ามันเหมือนหมานะ
เหมือนแมวดิเขาผูกโบอยู่บนหัวเลยนะ
โอ้ยน่ารักจุงดูเขี้ยวเขาสิโอ้ยเซ็กซี่
มีหนวดด้วยเนาะ ให้เขามา fighting กับตัวไหนดีล่ะถ้างั้นเราเป็นเจ้ากล้วยหอมดีปะเอาเป็นเจ้าปีศาจกล้วยหอมแล้วกันเนาะอ๋อเจ้าปีศาจกล้วยหอม
Banana in pajama
โอ้โห ดูแขนขาของมันสินะมันปลีกล้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแล้วข้างบนน่าอะไรนะลิ้นเหรอนะอุ้ย
เอ้ยมันเป็นกล้วยกินคนหรือเปล่าอ่ะ เอาแล้วเขาสู้กันแล้ว fighting
ไปแล้วไฟแล้ว วิ่งไปบวกกันแล้วโอ้โหโดนเวียงโดนเวียง
เอ้ยเอ้ยเชียร์ข้างไหนดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนเอาพี่เคนเช็คกล้วย
เอ้ย
ดูตามันดิตลกตลก
เขาต้องเชียร์การ์ตูนแคทดิ
เฮ้ยจะเดินทั้งสองฝั่งอะเขี้ยวแหลมพอกันเลยอุ้ยโดดไปแล้ว
ให้ดูการ์ตูนแคทของเขาดิโอ้โหยืดตัวได้ด้วยนะ
นี่ต้องตบนี่ต้องตบเอาเลย fighting fighting
อ๋อตีกันนวลเนียใหญ่เลย
เอามาใครจะชนะ
เขาว่าการ์ตูนแคทต้องชนะอยู่แล้วแหละการ์ตูนแคทมันเทรปทรูอยู่แล้ว
จริงนี่ เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย100 ปีผ่านไป
อ๋อข่วนกันใหญ่ข่วนกันใหญ่เลยอ๋อข่วนกันไม่เลิก
ตบตบ ตบแล้วตบแล้ว
โอ้พี่เคนดูเล็บของการ์ตูนแคทผู้หญิงดิเล็บเขายาวด้วยนะ
เฮ้ยดูเล็บของกล้วยดิยาวไม่แพ้กันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเอ้ย
แหลมเปี้ยวแหลมเปี้ยว
กล้วยจะมาสู้แมวว่ายังไงล่ะ กล้วยเป็นผลไม้อ่ะ
นี่เขาเล่นตบแปะกันอยู่ปะเนี่ย
แมวเป็นนักล่าอยู่แล้วอ่ะ
จะเป็น Street Fighter นะตบแปะชาร์จ
โอ้จะกัดจะกัดอู้ถอดหัวได้ หัวยืดได้โอ้ยืดตัวได้
สยองอ่ะ นี่มันแมวผีเอาเรียบร้อย
อ๋อกินกล้วยหอมเข้าไปแล้ว
โอ้ยอิ่มเลยหมดตัวเลย
อ๋อดูเล็บของเขาสิอ๋อเล็บของมันเป็นสีแบบว่าแหลมๆสีแดงเลยนะอ๋อโหดยุงถ้าอย่างนั้นเรามาตัวใหม่ดีกว่าค่ะนั่นก็คือเจ้าการ์ตูนเมาส์ค่ะให้ Little Planet หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะข้างในนั้นคุ้นๆนะอ้อมเดี๋ยว
นั่นมันหน้าของเจ้า Little Planet นี่นะ
ดีนะสงสารน้องโดนกินไปแล้ว
กลายพันธุ์ไปแล้วให้เขามาสู้กับตัวไหนที่เราไปเคนเอาตัวแบบตัวโหดๆได้ปะนี่เลยฟันนี่เฟีย หน้าตาก็คล้ายๆหนูเหมือนกันเลยเนาะ
โอ้โหขายตรงไหนอ้อม
โอ้ยดูดิมีเขาด้วยอ่ะ
แล้วมันแดงแจ๋เลยอ่ะ
เฮ้ยดูลำตัวของมันดิอุ้ยหลังโก่งเลยนะแล้วก็แบบว่าตัวสีดำๆอ่ะอุ้ยเอาแล้ว
น่ากลัว ไปแล้วอุ้ยอ้าวกระโดดวืดกระโดดวืด
อุ้ยเอา วืดวืดเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย
อุ้ยใครจะอยู่ใครจะไป
เฮ้ยเขามี knockback ปะเนี่ยโอ้โหตีแล้วกระเด็นเลยอ่ะ
เอาละครับเอาละครับโอ้คู่นี้ดวลกันไม่หยุดเลยครับอ๋อนัวเนียมากเลยครับ
อือหือ อย่างนี้การ์ตูนเมาส์แพ้แน่นอนเลยขอบอก
เอ้ยการ์ตูนเมาส์ของเขาต้องชนะสิการ์ตูนเมาส์เขาโหดนะ
จริงดิ โหดอะไรดิกระเด็นเอากระเด็นเอาเนี่ยไม่ได้ตีเลยอ่ะ
เอ้ย จับกินจับกินไปเลย การ์ตูนแคทเขาจะออกนอก
เอาแล้วตบตบตบนี่เอาแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดเวทีแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
map แล้ว เอ้ยอย่าออกนอก map นะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กระโดดกันมาได้ไงเนี่ย
เอ้ยใครจะยอมแพ้กันล่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไอ้ฉันก็ไม่ยอมแพ้นายเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นหรือเปล่าเนี่ย
นี่นึกว่าแข่งมวยปั้มกันแล้วเนี่ย
อ๋อมันมีอะไรก็ไปเคลียร์กันที่เซเว่นก่อนนะ
เดี๋ยวเซเว่นยังไม่ปิด
ไอ้โอ้กินเข้าไปแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ย ไม่นะเป็นไปได้ไงอ่ะกระเด็นอยู่ฝ่ายเดียวชนะเฉย
เป็นท่าไม้ตายของมันหรือเปล่าอ่ะอยู่ดีก็กินเข้าไปเลยอ่ะ
หน้าดีอุ้ยโหดเวอร์
เหมือนการ์ตูนแคทเลยเนาะแบบว่าจับกินเข้าไปเลยอ่ะ
เฮ้ยหยอง
โอเคมาถึงโมเดลตัวต่อไปนะคะตัวละครของ Trevor Henderson แต่ละตัวเนี่ยก็โหดเหมือนกันเนาะนี่เลยค่ะการ์ตูนไลออนค่ะไม่แน่ใจว่ามันมีแบบว่า damage ยังไงนะแล้วก็มี skill ไงนะคะเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนโปเกมอนเลยอ่ะ <laughs> ใช่น่ารักมากเลยตัวแบบว่าตัวสีดำเนาะแล้วก็ให้มาสู้กับเจ้าตัวไหนนี่ล่ะ
เนาะน่ารักจุง
เจ้านี้ดีกว่าค่ะกุศาสค่ะเอ้ย
ตัวอะไรอ่ะอ้อม
ใส่กระโปรงด้วย
โอ้ยเหมือนจะสวยเนาะ
กระโปรงสีดำลายสไปเดอร์แมนปะเนี่ย
โอ้ยดูฝันเขาดิ
โอ้ใส่ถุงมือด้วย
แหลมเปี้ยวแหลมเปี้ยวเลย
อ๋อหล่อนมาพร้อมกับรองเท้าบูท <laughs> และถุงมือสีแดงเอาแล้วเขาเข้าประจันหน้ากันแล้ว
โอ้โห ไปแล้ว นี่ต้องลุยแล้ว
ไอ้ใครจะอยู่ใครจะไปอีกแล้วรอบนี้
ไหนลองดูดิ
โอ้ยมีคาถาเวทด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหบลื้มเลย
อ๋อเสกไฟได้เสกระเบิดไฟได้เอ้ย
มีคาถาด้วยอ่ะมาจากไหนเนี่ย
เอาแล้วสู้กันนวลเนียอีกแล้วกัดกันอีกแล้วอุ้ยโอ้นั่นกระโดดสูงเฮ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ยพี่เคนว่าใครจะชนะ
เฮ้ยพี่เคนเหรอพี่เคนก็เช็คน้องสิงโตดีกว่า
เอ้ยเอาว่ามันออกนอกแมปแน่เลยอ่ะ
โอ้โห พ่นไฟเลยอ้าว
<laughs> อย่าตกน้ำนะ
อ้าวเฮ้ยลงน้ำแล้ว
เอาลงน้ำกันไปแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
ไหนดูดิเป็นใครจะชนะเนี่ยตุ้ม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 โอ้โห
ไหวเปล่า เอาไปสู้กันใต้น้ำแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
ใครเล่น TNT นะอ้าวบลึ้มเลย
การ์ตูนไลออนเข้าไปแล้วเหรอ
ตายเลยอ่ะไม่เหลือศพเลย
เอ้ยตัวนี้โหดจุงเบยอ่ะ
เกินไป
อ๋อดูดวงตาของเขาสิแดงกำมากเลยย้อมผมสีม่วงมาอีกต่างหากต่อไปนี่เลย impostor <laughs> ผสมกับกรูดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โหนายเป็น impostor ตัวจริงเสียงจริงเลยเนี่ยนายคือฆาตกรตัวจริง
เดี๋ยวนะอ้ามนะสงสารตัวข้างล่างอ่ะหัวระเบิดแล้ว
นายผสมพันธุ์กับเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาสู้กับเจ้ากล้วยหอมแนวนอนดีกว่าเนาะอ่ะมาแนวตั้งก็มาละมาลองแนวนอนบ้างดีกว่าเนาะ
โอ้โหถ้าจะง่วงนะเนี่ย
<laughs> ไหวปะเนี่ย
นี่ impostor เขา warp มารอเนี่ย
เอ้ยสู้กันแล้วสู้กันแล้ว
เอาแล้ว fighting แล้วตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
เอ้ยใครจะรอดเนี่ยเฮ้ยไม่น่ารอดนะเนี่ยพี่เคนกล้วยหอมอ่ะ
ดูดิต่อให้นอนเขาก็ยังเอามือตบอยู่นะนึกว่าจะเอาลิ้นตะปบปะเนี่ย
โอ้ยังโหดอยู่ยังโหดอยู่
โอ้ยสุบสับสุบสับสุบสับเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตีกันใหญ่ตีกันใหญ่
ตบไปแล้วโอ้โหดูดิอาปากหวอเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยใครจะได้แบบว่าได้แชมป์เนี่ย
เฮ้ยของแบบนี้ impostor ต้องชนะอยู่แล้ว
ใช่เขาว่า impostor ได้เปรียบนะเพราะว่าเขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้วอ่ะโอ้ดูดิ
ดูดิมีแส้ตั้งหลายเส้นน่ะ เขาไม่ใช้มีดแล้วอ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยอ่ะเฮ้ยก็แบบว่ามันมีเถาวัลย์ไหลมือเนาะ
โซยหายไปเลย ขี้โกงอ่ะ
<laughs> โอเคมาดูโมเดลตัวต่อไปดีกว่านะคะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวต่อไปก็คือการ์ตูนชินเดมอนค่ะเอ้ยตัวนี้ก็เท่นะเนี่ย
โอ้โหอย่างกับซาตาน
จะบอกว่าตัวนี้โหดมากเลยนะ
น่ากลัว
โอ้รังสีอำมหิตออกละ <laughs> เอ้ยดูที่เขาของเขาสิเขาเหมือนคริสตัลเลยเนาะอ๋อตัวดำเมี่ยมเลยอ่ะต้องมาสู้กับเจ้าบ้านดีกว่าเนาะเจ้าปีศาจตึกบ้านนะคะ
อุ้ยหยดหยองจุงเบย นี่มันคอนโดชัดๆเลย
ตัวนี้มันน่ารักดีออกมีลูกตา3ลูกตานะ
ตัวใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
มีหน้าต่างด้วยนะหน้าต่างสีเหลือง
เอาจะกินเราแล้ว <laughs> อย่าเข้าไปใกล้มันอ้อม
จะกินหัวเราละ โอ้ดูฟันของมันสิแล้วดูด้านหลังของมันเอาแล้วนะเขาสู้กันแล้วมวยยกนี้มวยยกนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
วาร์ปแล้ววาร์ปแล้วโอ้โห อ้าวเดี๋ยวมีคนตาย เรียบร้อยโอ้โหตายสองเด้งเลยเหรอ
มันไปตายนอกแมปปะ
โอ้ตายเลยอะ
เฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยพวกเราแบบว่าสกุลของการ์ตูนอะท่าทางมันโหดมากเลยนะแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นพวก Cartoon Cat Cartoon Dog อะโหดทุกตัวเลยอะแล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยเราชอบมากค่ะเพราะว่าเราชอบเล่น Minecraft กับ Roblox ใช่ปะนี่เลยตัวละครของ Creeper ค่ะ
ว้า creeper ในชีวิตจริง
<laughs> มันเป็นปีศาจ Creeper
น่ากลัวอ้อมไม่เอาอ่ะ
เป็น Creeper ที่กลายพันธุ์แล้ว
อี
เฮ้ยนั้นน่ารักดีนะ
เอาแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้ไม่เอา
มาสู้กันนี่เลยเจ้า Grip Master Megaphone ค่ะหรือว่าเจ้าแม่เปรตนะคะคุณแม่เปรตของเรา
โอ้โหมัน
อ๋อคุณแม่เปรตหัวลำโพง
สูงขนาดนี้ ฟันขาวเชีย
โอ้โหดูดิเฮ้ยสมแล้วที่เป็นแม่หัวลำโพงอะเนี่ย แม่เปรตหัวลำโพง
เอาแล้วเดี๋ยวดูดิ ใครจะชนะ creeper จะบึ้มในทีเดียวเปล่า
เอ้า วิ่งไปแล้วดูดิดัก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 วิ่งไปแล้ว
แม่เปต่อให้เนี่ยไม่ขยับเลยเอาแล้วเอาแล้ววิ่งกระโดดเล็กๆ
เอ้ยมันบึ้มได้ใช่ปะ Creeper
โอ้ยโดนเหยียบแล้วโดนเหยียบแล้ว
เฮ้ยตัวเองว่าใครจะชนะ
พี่เคนเช็ค creeper ดิมันบึ้มได้
เขาก็ว่า Creeper ชนะนะเพราะ Creeper มันบึ้มได้
อ้าว เดี๋ยวกันนะ creeper ว่าชันนี่เอาหัวโขกกันเนี่ย ไม่ได้บึ้มอย่างเดียวเอาหัวโขกด้วยนะ
เอ้ยมันก็ระเบิดนะแล้วมันกัดมันกัดมันกัดต่างหากเล่ากัดเท้าโอ้เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่เปรตหัวลำโพงโกรธแล้ว
โอ้โหควันออกเลยอ่ะอ้าวเฮ้ย
ควันขึ้นแล้ว เอ้า เฮ้ย
ตายเลยอ้อม
ไม่ใช่วินวอล์กใช่ปะตายไปแล้วใช่ปะ
ตายไปแล้ว
โอ้โห Creeper นะนี่แน่มากเลยเนี่ย
วิ่งเร็วอ้อมวิ่งเร็ว
ว่าไล่กัดก็
มันจะกัดแล้วเดี๋ยวมันบึ้มแล้วอ้อมไปเร็ว
ว้าย มันบึ้มใส่ด้วยอ่ะ
ไปเร็วโกยแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายนะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะตัวนี้เมพมากเลยนะเขาก็คือ tripod ค่ะหรือว่าปีศาจขาตั้งกล้องนะคะเอาเดี๋ยวกันนะนายมาจากยุคไหนเนี่ย
โอ้แต่มันเท่ดีจังเลยเนี่ยใครยังชั่วหน่อยดูดิ
มาจากต่างดาวปะเนี่ยอ๋อแขนขาในนี่ยาวเหมือนปลาหมึกเลยเนี่ยนึกว่าปลาหมึกหุ่นยนต์เรามาสู้กับเจ้านี่เลยค่ะ Ender Dragon ใน Minecraft ของเราค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย
นี่ไงมาสู้กับบอสของเราบอสใน Minecraft
มันโหดเกิน
เอาเลยเจ้ามังกร Dragon Ender สู้เขาเลย
ดูดิมีที่ฮิวด้วยเนี่ยมีใครไม่มาทำอะไรที่ฮิวก่อนเนี่ยเลือดไม่มีวันหมดเลยนะเอาแล้ว
สู้กันแล้วสู้กันแล้วไอ้เดี๋ยวก็รู้ใครจะหมด
fighting แล้ว โอ้โหยิงปืนเลเซอร์เลยเหรอจิ้วอ้าว
ตัวเอง tripod ไม่ธรรมดานะ
ไปแล้วอ้าวโอ้ยแม่นเกินทีเดียวตายแล้ว
ใช่เลือดลดพวบๆเลยนะ
ไม่ทันฮิวเลยนะ
มาเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะนี่เจ้าตัวนี้ท่าทางจะเป็นตัวรุ่นใหม่ๆนะคะของ Trevor Henderson เนาะเฮ้ยดูดิวิกเกน
ใหญ่ๆอีกแล้ว
ขอบอกว่าตัวนี้โหดมากเลยนะ
เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้จะเข้าไปตีทันได้ไงเนี่ยโดนยิงใหญ่แล้วเนี่ย
รอมันโกรธก่อนรอมันโกรธก่อนดิถ้ามันโกรธแต่ตี
ไม่ไหวหรอกมั้ง
นี่เห็นไหมปล่อยลูกไฟเห็นเปล่า
โอ้ยยิงได้ด้วย โอ้โหตายเลย
เงี้ยล่ะ
แค่ปล่อยลูกไฟก็ตายแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดเยอะ
โกงเกิน
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ใครจะเล่นด้วยเนี่ย
เป็นไงล่ะมันไม่เปล่าตอนนี้เขาบอกว่าโหดมากแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะนี่เลยค่ะเมกะฮอนค่ะตัวเนี้ยเราก็ชอบเนาะอู้หูดูดิหัวลำโพงมากเลยเนี่ย
โอ้โห
ทอละโคงนะ
ดูฟันมันนี่มีตั้งหลายปากแน่อ
อันนั้นลิ้นไก่มันเนาะ อันนั้นลิ้นีไก่เปล่าอ่ะ
แหละ
โอ้ยมีเสาอากาศอยู่บนหัวแล้วก็ต่อไปค่ะตามมาสู้กันนี้เลยค่ะเจ้าเป็ดหัวจราจรค่ะ
อุ้ยอันนี้สวย
เจ้าเป็ดหัวหลอดไฟจราจรเนาะ
ดูดิมีไฟแดงเหลืองเขียวด้วยอ่ะ
นี่เลย มันยิงแบบว่าไฟออกจากแบบหัวจราจรออกมาได้ด้วยนะ
แล้วไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยไปแล้ววิ่งแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้ดูชั้นเชิงกันอยู่อ๋อยิงแล้วยิงแล้วอุ้ย
นี่อุ้ยยิงยิง ยิงด้วยไฟสีแดงโอ้กระเด้งเลยกระเด้งเลย
เอ้ยตบ โอ้จับกินเลย
เอาเฮ้ย ไม่
อ๋อ ยังไม่ทันแบบว่าเปล่งเสียงเชิงเซลาออกมาเลยอ่ะจับกินเลยเหรอ
คำเดียวเลยอ่ะ
โอ้นายโหดจุงใครอย่างนั้นต้องเจอนี่เลย Train Easter อ๋อรถไฟกินคน
ว้ามันมาอะไรอ้อม
เอ้ย รถไฟจอมเขมือบอ๋อดูดิ
มีคนถูกเขมือบด้วย
ลูกตาของมันอ่ะมีรอบคันรถไฟเลยนะเนี่ย
นี่คนลุกก็ดูดิ
โอ้ยเหมือนแบบมีคนอยู่ข้างในมีฟันเนี่ยแล้วเอ้า
ไปติ้งแล้ว โอ้โหเซนเซอร์ราวทีเดียวเริ่มเรียบร้อยเลย
อ๋อ พลังเสียงแอคโค
ทีเดียวรู้เรื่อง
แอคโคทีนึงตัวแตกเลย
กระจายเลยดูดิ
เมกาฮอนนี้ก็แบบโหดมากเลยเนาะ เอาล่ะ เรามาดูตัวต่อไปดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะ เขาก็คือ Sister of the Even Sharpening Blades นะคะ หรือว่าแม่ชีปีศาจหัวใบมีดนะคะ เขาจะปกปิดหน้าตาตัวเองนี่เนาะ ถ้าเราอัญเชิญเขามาเนี่ย เขาก็จะไปฆ่าคนให้นะ เอาอัญเชิญให้เขามา
แล้วใครเอาเข้ามาคุมไหมเนี่ย
นี่เลยมาสู้กับเจ้าตัวนี้ดีกว่าเนาะ เจ้าเป็ดหัวไฟจราจรอีกแล้ว เฮ้ยวับได้วับได้
เอาแล้วลุยลุยลุย
เฮ้ย แม่ชีปีศาจหัวใบมีดจะไหวหรือเปล่า
ดูที่ใครจะ ชนะ
wind walk wind walk มัน wind walk ได้
ไปแล้วไปแล้วนี่เลยกระทืบกระทืบ
เอ้ย แม่ชี wind walk ได้
เอาเฮ้ยดูดิ warp ด้วยนะ
เอ้ยมีหอกด้วย มีอาวุธเป็นหอกจิ้มได้ด้วย
โอ้
เอ้ยเขามีหลายท่าเขา wind walk ได้เขา
ดูดิ
wind walk ได้
ไม่ใช่ให้ wind walk นะ warp ด้วยแล้วหอกจิ้มด้วย
ใช่เขามีมีดด้วยนะ บางทีเขาก็ใช้มีด บางทีเขาก็ใช้หอกใช่เปล่า
เกินไป
อยากเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมันจังเลยอ่ะ
น่าดีถ้าเขาแพ้จะเปิดใบหน้ามาไหมเนี่ย
มันก็ตายไปเลย
เอาแล้วกระทืบกระทืบ
เฮ้ยแต่มันไม่ตายง่ายนะเอ้ยมันโหดนะ
เฮ้ยแต่เจ้าไฟแดงก็โหดเหมือนกันนะต่อให้ wind walk ก็ยังรู้อยู่ตรงไหน
ใช่ แต่ว่าแม่ชีน่าจะเลือดเยอะกว่าปะโหดกว่าปะตีแรงกว่าปะ
ไม่มีทางชนะหรอกเอาแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เอ้ยแม่ชีชนะอยู่แล้วเอ้ยแม่ชีปีศาจหัวใบมีดของเขาต้องชนะอยู่แล้วล่ะ
โอ้โหยิงยิงรัวๆโอ้โห
อุตส่าห์อัญเชิญมาแล้วเนี่ย เอา
อ้าวหายไปไหน แล้ว
wind walk wind walk wind walk อยู่ยัง
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเหรอ
wind walk เฮ้ยตัวใสๆอ่ะช่วยกันมองนี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ยังอยู่นั่นไงกลับมาแล้ว เห็นเป้า
นู่นไงทางซ้ายทางซ้าย
นี่กลับมาแล้ว
โอ้โหตุ้ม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 เลย้นั่นไง
โอ พ่นไฟเขียวใส่ต่างหาก
เรียบร้อยบอกแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ
หลับสบาย
จริงดิทำไมแม่ชีหัวใบมีดของเขาตายอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเนาะแล้วก็มาดวล fighting กันแบบฮาๆนะคะ เอาขำๆก็พอนะ โอเคค่ะ เราก็เล่น Garry's Mod ไปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบ mod ของ Garry's Mod แล้วก็อีกนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปเนี่ย เล่นเกมต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย